วันนี้เราขอมาทำ
เป็น บี เอ แบบว่าแนะนำสินค้าลูกค้าใช้อะไรเราขายจริงๆวันนี้เราจะทำยอด หนึ่งหมื่น บาท
อาแบมือ
อะไร
ซื้อตัวนี้เหรอหน้าเคาน์เตอร์เลยครับ
พอกับ
step แบบจับแล้วใช่ไหมน่าซื้อ
จับแล้วใช่ไหม อ้าวจับแล้วซื้อเปล่า
เอา
เอาขายไปเนี่ย
<laughs> การเป็น บี เอ เนี่ยขายอย่างเดียวไม่ได้
ต้องแบบ ก็เราจะมาแต่งหน้าพี่โก้คนละครึ่งหน้า
ช่างแต่งหน้าที่ดีก็ต้องเมาป่ะคุณพี่รู้จักYinWarป่ะ
รู้จักคนที่ชื่อวอลเขาจะชอบเป็น
อะ
ไม่แป๊บนึงนะแล้วแป้งที่เขาใช้ทาแป้งอ่ะเปียก